สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เราเรียกว่ามะนาวน้ำผึ้งค่ะ คุณลุงก็ได้จอดรถไว้ตรงนี้นะคะ และก็เดินเข้าไปตรงนี้นะคะ ที่เห็นจากด้านหน้าที่เดินเข้ามาค่ะ ตรงนี้เป็นสวนมะนาวค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนเข้าบ้านของแม่ละตานะคะ เราเห็นต้น เราเห็นลูกมะนาวนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ตรงนี้นะคะ เราก็เห็นผลเขาแวบๆเนาะ นี่นี่นี่ข้างบนสีเหลืองๆนะคะ ใครตาดีนะคะ ลองดูค่ะ แล้วกิจกรรมนี้นะคะ คุณลุงเราก็มาลงมือด้วยตัวเองเลยค่ะ เพียงแค่ว่า
โอ้โหช่วย
มีศาลา
ช่วย ช่วยปู
อันนี้เตรียมมาเองหรือเปล่าคะ
เตรียมมาถ้ากลัวคนจะเยอะกลัวคนถ้าถ้าคนเยอะแล้วมันจะมันจะไม่ทันครับ
เตรียมมากลัวคนเยอะก็เลยเตรียมมาก่อนนะคะ อันนี้คุณลุงเอามาทำอะไรให้ดูคะ
อันนี้จะมาไอ้มาซิมเป็นมะนาวน้ำผึ้งเดี๋ยวเอาเอาเกลือเข้าโรยแล้วก็น้ำผึ้งก็ราด
ก็คือมะนาวเราเนี่ยแหละเอามาฝานใช่ไหมคะ
มะนาวครับมะนาว
เอามาผ่า
โหลูกใหญ่นะเนี่ย
ครับลูกใหญ่พันตาฮิติครับ
ลูกใหญ่มาก พันไตติเลยนะคะ
ตาฮิติไม่มีเมล็ด
อือหือ
ครับ
นี่ อ๋อ อันนี้คือไม่มีเมล็ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับไม่มีเมล็ด
อืม
โรยเกลือหน่อย
แล้วก็มีขวดน้ำผึ้งนะคะ
เกลือใส่แล้วก็น้ำผึ้ง
คุณลุงบอกว่าโรยเกลือหน่อยนึง
ใส่แทโร่ด้วยไหมครับคุณลุง
นะ <laughs>
ไอ้สายทาโร่มันจะเกี่ยวไหมที่เธอ
มันจะไม่มันจะไม่อร่อยนะ
อืม นะคะ
เอาละทีนี้ก็ใส่น้ำผึ้ง
แล้วก็ โอ้โห
ลงไป
โอ้โอ้
กินแล้วจะชุ่มคอทำให้หายไอแก้ไอได้
อ่า แก้ไอนะคะโอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ
เออ
ว้าว
อืม ว้าว เด็กว้าวแล้วค่ะ คงจะเป็นที่ถูกใจเพราะเด็กๆชอบเจียวจี๊ดนะคะ
อ้าวชิมได้เลยอันเนี้ยอ้าว
เอาเด็กน้อยมาเร็วลูก
นี่จิ้มเลย
เอาน้ำจิ้มจิ้มลูก เอาไม้จิ้มจิ้มนี่นี่นี่จิ้มเลย ชอบชิ้นไหน ชิ้นนี้เล็กสุดนะคะ เล็กสุด
กินได้
เป็นไง
โอ้ย
เอามือเลยก็ได้
ถือดีๆสิเธอ
มือก็ได้เดี๋ยวไปล้างเอา
ลูกมือมือเดี๋ยวค่อยล้าง
เดี๋ยวไปล้างเอาหลังก็ได้
นั่นน่ะมือจับเลย มือจับเลย
ง่ายดีมือจับเลย
เป็นไงรสชาติ
เนี่ย
และก็เปรี้ยว
ไหนกินชิ้นไหนไปชิ้นเล็กๆนะ
เอ้ย ปูปูลองดูดิโคตรเปรี้ยวเหมือนเด็กบอกไหม
อืม
ไม่ไม่เดี๋ยวจะจิ้มให้ใหม่
มันจะชุ่มคอเลยกินแล้ว
กินแล้วชุ่มคอ
อืม
เอาไหม
เปรี้ยว
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอา
อ่าทีนี้ปู่ทำให้ใหม่แล้วจี๊ดจ๊าดแน่
กัด กัดเลย
อือหือ เป็นไงล่ะทีนี้ จี๊ดจ๊าดไหม
เปรี้ยวเหรอ
อ้าว เธอ
ไม่ไหว
ไม่ถูกใจเด็กนะแต่ต้องถูกใจผู้ใหญ่
คนเปรี้ยวไม่ไหว
เออ
แน่ๆเลยค่ะ
เด็กบางคนชอบนะ
ปู่ชิ
อืม
ชอบกิน
มสิคะ
กินเล็กก่อน
ที่หมายังอร่อยกว่า
โอ้
จันเจ้า
เฮ้ย
เหรอ
ลูก
เจ้าจะพูดอย่างนี้ลูก
ลองกินเลยต้องเปรี้ยวแน่
ปกติลิ้นปู่ เป็นไงคะปู่
อืม
เป็นไงล่ะ
อ่านไหม
มันกินส้มโอเลยอ่ะ
อือหือส้มโอน้ำผึ้งนะแซ่บเวอร์
อืม
เห็นไหมเด็กก็มัวแต่กินแต่ทาโร่อะมากินแบบนี้บ้างสิ เออ
พอ
เห็นไหม
พอน้ำผึ้งหมดแล้วปุ๊บ เคี้ยวจะเปรี้ยวเปรี้ยวมะนาว
เออเห็นไหมคะ อร่อยค่ะสรุปนะคะ เดี๋ยวป้าจะต้องลองบ้างนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นสวนปอเทืองค่ะ
เอาอีกไหม
น่ารักมากเลยนะคะ
เอาไหม
ปอเทืองนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือไว้ทำปุ๋ยนะคะ ไว้ปลูกสลับกับ ที่นานะ ปลูกสลับกับที่นานะคะ ปลูกเสร็จปล่อยแห้งเก็บเม็ดไปขายได้ ส่วนลำต้นนะคะไถกลบค่ะ เป็นปุ๋ยให้ดินนะคะ คุณลุงบอกว่าถ้าทำแบบนี้นะคะเราจะได้ข้าวชุดต่อไปที่ดีมากๆเลยค่ะ
ได้ได้ โดดแล้ว
นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของบ้านนาต้นจันจ้ะ